โค้ชเตี้ยครับในเพจของคนเผาของบาส
ครับ โอ้ก็ยินดีนะยินดีกับบาสด้วยครับ
อ่าอวยพรนะครับ
แล้วก็ก็วันนี้มาชิมก่อนยังยังไม่อวยพรนะ
ครับ
ชิมเสร็จได้อวยอวยพรใหม่เพราะว่าอร่อยไหม
ครับ ครับ
อันดับแรกก็ก็ดูสีสันน่าจะอร่อย
ครับผม
น้ำจิ้มน่าจะโอเค
ครับ
นะครับของก็สดดี
ครับ
นะครับก็ขอให้ร่ำรวย
นะครับ ครับ
นะครับก็ถือว่าดีนะถือว่าดีเพราะว่า เป็นเป็นอะไรที่ เตรียมการรับมือสำหรับอนาคต
ครับผม
ว่าฟุตบอลมันมันก็ยังเป็น หมาล่าเนื้ออยู่แหละ
ครับผม
นะครับหมาล่าเนื้อที่ ที่อาจจะดูติดดูติดพันหน่อย แต่ว่าสุดท้ายถ้าเตรียมการดีๆชีวิตก็จะไม่ลำบาก
ครับผม ครับ
ก็อวยพรให้บาสโชคดี แต่ก็ทั้งนี้นั้นก็ฟุตบอลก็อย่าทิ้ง
ครับผม ครับผม
นะครับขอบคุณครับ
ครับ